ผมได้ดูบอลคู่เกาหลีใต้เจอญี่ปุ่นชุด U23 ผลก็คือญี่ปุ่นชนะเกาหลีใต้ไป 3-0 ตอนแรกผมคิดว่าฟอร์มพอๆกันนะครับ ปรากฏว่าเอาเฮ้ยดูไปดูมาญี่ปุ่นครองเกมเหนือกว่าเฉยเลย ทั้งสองทีมมีโอกาสจบสกอร์พอๆกันนะครับ แต่ว่าญี่ปุ่นคมกว่าแล้วก็ไล่บทไล่บี้แผงหลังเกาหลีจนต่อเกมไม่ติด และมันทำให้ผมเห็นอะไรบางอย่างที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับทีมชาติไทยได้ในการสู้ระดับเอเชีย อย่างแรกเลยนะครับคือญี่ปุ่น pressing ถึงแดนหลังเกาหลีเลย ไม่ใช่แค่ไล่บอลให้แบบให้เกาหลีส่งบอลคืนหลังก็จบนะครับ ญี่ปุ่นไล่บอลไปจนไปถึงแผงหลังเกาหลีเลยอะ พอเกาหลีจะตั้งบอลนะครับ ต่อบอลตั้งเกม ปรากฏว่าโดนบีบทำให้ต้องเตะทิ้งคืนหลัง บางทีถึงกับโดนเลยนะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าถึงแม้ว่าเกาหลีมันจะเก่งจริงอะ แต่ถ้ามันเจอ pressing ดีๆ pressing หนักๆเข้าไปอะ มันก็เป๋ได้เหมือนกันนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าโดยพื้นฐานของ การเล่นเกมรับหรือกองหลังเกาหลีอ่ะ ยังไม่นิ่งพอยังมีความกังวลในการเล่นเกมรับ ทีนี้นะครับมันก็จะลามไปถึงตำแหน่งต่างๆ มันจะลามไปถึงกองกลางเกาหลี ลามไปถึงปีก ลามไปถึงกองหน้าเกาหลีด้วยว่าเฮ้ย <laughs> แดนหลังก็โดน pressing หนัก โดนกดดันหนักจะเสียบอลไหม กองกลางก็ต้องรีบบอลรีบอะไร วิ่งมาเชื่อม เกมทางแดนหลัง กองหน้าไปเนี่ยครับ ก็ต้องลงมา เพื่อ เชื่อมเกมในแดนกลาง ปีกเป็นไงครับ ปีกก็ต้องลงมาเพื่อที่จะคอยรับบอลจากแดนหลังที่ถอยร่นลงไป มันจะถอยร่นเป็นโซนอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นความอันตรายของเกาหลีมันก็เลยน้อยลง แดนกลางมันถอนลงไป แดนหน้ามันก็ถอนลงไป เพราะว่าทั้งทีมเกิดความกลัว ว่าตัวเองจะเสียประตู แดนหลังจะเสียบอล เขาเลยต้องรีบลงมาช่วย มันกลายเป็นว่าเกาหลีก็ความอันตรายลดลงโดยอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะเอามาใช้กับทีมระดับเอเชียบ้าง อาจจะไม่ใช้ตลอดนะครับ แต่คือแบบมันต้องมีบ้าง บางทีที่เราโดน pressing หนักๆ โดนอะไร โดนบุกหนักๆอย่างเงี้ย เพราะอีกฝ่ายเขาไม่กลัวนะครับ เขาฝึกมาอย่างดี เขาไม่กลัวที่จะเสียบอล เขารู้แล้วว่าเฮ้ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้บอลแล้ว อยู่ตรงนี้กองกลางเอาอยู่กองหลังเอาอยู่อย่างเงี้ย เราไม่ได้สร้างความกังวลใจให้เขาอะ ทีนี้นะครับโอ้โหวิ่งเติมกันมันเลยนะครับ อีกฝ่ายก็วิ่งเติมกันมัน เราก็โดนบุกกดอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ยิ่งเรามาเล่นเกมรับด้วยอีกฝ่ายก็ได้ใจนะครับ แล้วเชื่อป่ะมันก็จะมีจังหวะเสียประตูจนได้ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ จุดโทษบ้างท้ายเกมบ้าง จังหวะอะไรก็ตามมันจะมีให้เราแบบ ผิดพลาดอะ แล้วเรามานั่งบ่นเสียดายว่า โอ้โชคไม่เข้าข้าง หรือว่าแบบ อีกฝ่ายเก่งกว่าอะไรเงี้ยคือ เราสู้ไม่ได้เลยเหรออะไรเงี้ยเราจะตั้งรับอย่างนี้อย่างเดียวเลยเหรอแล้วอาศัยสวนกลับเหรออะไรเงี้ยอีกฝ่ายมัน press แล้วก็ press คืนดิ แต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเราโดยพื้นฐานเราอาจจะไม่ได้ฝึกตรงนั้นมาอย่างดี มันก็เลยทำได้แค่แบบ แค่เป็นโซนๆไปแค่แป๊บเดียวอะนะ ถ้าเรามีการฝึกตรงนี้อย่างดีนะผมว่าเจอทีมระดับเอเชียเนี่ยสบายนะครับได้บอลคืนสบายเลย ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับทีมชาติไทย แล้วก็ข้อที่2ญี่ปุ่นใช้บอลยาวจากแบ็กสองข้าง เพื่อกด ให้แบ็คเกาหลีอ่ะไม่เติมสูง เวลาที่บอลมันมาที่แบ็คสองข้างมาที่แนวหลังของญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเขาไม่ต่อบอลเลยนะ เขาทำอะไร เขาเปิดบอลโยนยาวไปเลยโยนยาวไปทางไหนไปทางแบ็คสองข้างเกาหลี สมมติญี่ปุ่นตัดบอลตรงนี้ได้เงี้ยญี่ปุ่นเขาโยนตรงนี้เลยปั้ง เป็นไงครับ เกาหลีก็ต้องเป็นไงก็ต้องมีคนคอยมาระมัดระวังคอยมาสกัดบอลซึ่งตำแหน่งตรงนั้นคืออะไรคือใครก็คือแบ็คของเกาหลีนั่นเอง นั่นหมายความว่าแบ็คของเกาหลีไม่สามารถที่จะ ยืนตั้งเกมรับยืนคุมพื้นที่ในแดนกลางได้ถนัดเขาจะต้อง วิ่งฉีกตัวออกมาเพื่อที่จะคอยเก็บบอลสกัดบอลด้านข้าง ทีเนี้ยมันก็จะมีจังหวะที่ พื้นที่ตรงกลางของเกาหลีมันก็กว้างกว้างมากขึ้นนะมันเปิดมากขึ้นเพราะว่าแบ็คสองข้างมันต้องขยับไปเล่นด้านข้างมันก็ทำให้เวลาที่ญี่ปุ่นมันโต้กลับอ่ะ มันก็เลยแบบ เล่นง่ายแล้วก็เหมือนมีช่องว่างเยอะมากเพราะว่านี่คือสิ่งที่ญี่ปุ่นทำนะครับสังเกตป่ะว่าแบบญี่ปุ่นขนาดญี่ปุ่นยังต้องโยนเลยอ่ะ <laughs> แต่เขาโยนอย่างมีเป้าหมายไง นั่นหมายความว่าเวลาที่เราโดนกดเนี่ย เราก็น่าจะโยนบ้างโดนกดแบ็คสองข้างไหมโยนไปเลย โยนเพื่อเอาคืนบ้าง เขาอะไรไงอีกฝ่ายกดแบ็คเราใช่ไหมกดกองหลังเราแล้วก็โยนบอลไปกดกองหลังอีกฝ่ายบ้างให้อีกฝ่ายมันได้ขยับบ้างให้อีกฝ่ายมันได้เหนื่อยบ้าง ผมว่าทักษะ 50-50 ของเราไม่เป็นรองนะทักษะเฉพาะตัวแต่ว่า ตัวเก่งเราไม่ได้บอลน่ะนึกออกปะ ต่อให้กองหน้าของเราเป็นเมสซี่นะครับแต่ถ้าเมสซี่ไม่ได้บอลน่ะ <laughs> มันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมแล้วแน่ๆดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะมีประโยชน์กับทีมชาติไทยเวลาเอามาใช้เจอทีมระดับเอเชียนะครับ บางทีไม่ต้องต่อบอลก็ได้โยนไปเลย แต่มันก็เป็นแนวทางนะครับที่ผมเห็นในนัดนี้ แล้วแบบมันใช้ได้ผลผมเห็นญี่ปุ่นเขาทำบ่อยนะครับขนาดญี่ปุ่นเก่งๆเขายังต้องโยนเลยก็เป็นสิ่งที่ว่าน่าจะมีประโยชน์นะเวลาแบบเจออีกฝ่ายที่มันแบบบุกใส่เราข้อ3นะคือมีตัววิ่งทำทางในแนวลึกตลอด สิ่งที่ทีมชาติไทย ไม่ได้ทำแล้วก็ผมไม่ค่อยเห็นเลยนะ ก็คือการวิ่งในแนวลึกวิ่งทะลุแผงหลัง ของอีกฝ่าย แต่สิ่งที่ญี่ปุ่นทำนะครับก็คือเนี่ยพอกลางได้บอลปุ๊บ แนวรุกของญี่ปุ่นนะครับวิ่งทะลุเลยนะ วิ่งรอบอลรอจังหวะพอบอลมาทะลุมาปั้งวิ่งเข้าแนวลึกเลย ไม่มีนะครับส่งออกข้างแล้วก็แบบเปิดเข้ามาทำชิ่งอะไรเงี้ย แบบได้บอลปุ๊บทะลุเลย แล้วมันมีการทะลุตลอดมีตัววิ่งตัวเติมตลอดอะทางเลือกมันก็มากขึ้นอีกฝ่ายก็ต้องแบบระมัดระวังว่าจะประกบใครดีนะครับในขณะที่คิดว่าจะประกบใครดีก็ต้องวิ่งด้วยอีกฝ่ายมันก็จะต้องวิ่งในทิศทางที่มันไม่ถนัดนะครับ เกาหลีโดนลูกนี้บ่อยมากเลยนะที่เกาหลีหลุดลุ่ยล้มกิ้งล้มหงายอ่ะมาจากลูกนี้ทั้งนั้นเลยนะ แบบญี่ปุ่นตัดบอลได้ปั้งแนวรุกของญี่ปุ่นวิ่งทำทางปังปังปังในแนวลึกวิ่งพุ่งไปเลยนะครับ แล้วก็รอจังหวะจ่ายทะลุช่องทะลุมาปุ๊บได้หลุดเดี่ยวยิงหลายๆครั้ง นี่คือสิ่งที่ทีมชาติไทยไม่ค่อยมี คือลองสังเกตสิครับเวลาทีมชาติไทยเล่นเกมโต้กลับอย่างเงี้ยหรือบุกอย่างเงี้ย เราแทบไม่เห็นจังหวะนี้เลยอะจังหวะกองหน้าไทยหลุดเดี่ยวไปเจอผู้รักษาประตูอีกฝ่ายแล้วยิงอย่างเงี้ย มันมีแต่แบบออกข้างแล้วเปิดกลับเข้ามาออกข้างเปิดกลับเข้ามาหรือเปิดกลับเข้าไปนู่นนี่นั่นคือแบบ ถ้าอีกฝ่ายปิดด้านข้างเรานี่จบเลยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าทีมชาติไทยจะเจอ เอาชนะทีมระดับเอเชียได้อะมันต้องมีตัววิ่งทำทางอย่างน้อย3คนแบบพร้อมวิ่งอะ ไม่ใช่แค่แบบวิ่งวิ่งแบบแป๊บเดียวอะไรเงี้ยคือมันพร้อมวิ่งพร้อมทะลุพร้อมแบบได้บอลแล้วลุยเองเลยอย่างเงี้ย ผมว่านี่คือสิ่งที่ทีมชาติไทยขาด หรือนักเตะเราไม่มีคุณสมบัตินี้หรือเปล่าหรือว่าไงหรือแผนมันเป็น ไม่ได้เน้นตรงนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แต่ว่านี่คือสิ่งที่ระดับเอเชียทำแล้วมันแบบมาสู้เกาหลีได้อะ ก็น่าจะลองดู แล้วก็ ข้อที่4นะครับ กล้าได้กล้าเสีย เวลาญี่ปุ่นได้บอลนะครับพอมันคู่ต่อสู้มาขวางอยู่กี่คนอย่างเงี้ย บางทีนะครับ เราไม่จำเป็นต้องคืนหลังอ่ะเพราะสิ่งที่ญี่ปุ่นทำคือ แบกไปเลยนะครับ <laughs> ไปเลี้ยงแบกไปเลยท่าหลอกต้องมาแล้วอยู่ในระยะกรอบเขตโทษระยะพื้นที่นี้นะครับ มันต้องแบบมันต้องลุยแล้วอ่ะ อย่างแย่สุดก็คืออะไรอย่างแย่สุดก็คือเสียบอลโดนแย่งได้ แต่แย่งได้แล้วเป็นไงโดนแย่งได้แล้วเป็นไงก็วิ่งไล่คืนวิ่งแย่งบอลคืน ก็ไม่มีอะไรมากผมว่าไทยเรากังวลนี้มากไปหรือเปล่าแบบกลัวอีกฝ่ายได้แย่งได้ต้องเล่นปลอดภัยเล่นปลอดภัยอย่างเงี้ยต้องอย่าเสียบอลง่ายก็เลยต้องส่งคืนหลังส่งออกข้างเพื่อไม่เสียบอล คือ พอมันออกข้างมันส่งคืนหลังมันเป็นยังไงนะครับ มันก็ทำให้บอลน่ะมันอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่อันตรายพอที่จะโจมตีคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ยิ้มหวานแน่นอนเพราะผมว่าคู่ต่อสู้ยิ้มหวานแน่นอนนะครับ ไอ้ที่คู่ต่อสู้มันต้องวิ่งมากองหน้าประตูก็เพราะว่าป้องกันไม่ให้ลูกบอลอ่ะ มันเข้าประตูเข้าพื้นที่อันตรายก็เลยต้องยืนป้องกันตรงนั้นไงแต่พอบอลมันออกไปแล้วนะโอ้โหสบายแล้วอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องวิ่งบอลให้เหนื่อยบอลมันขยับไปข้างหลังเองเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องกล้าได้กล้าเสีย แต่เป็นการกล้าได้กล้าเสียแบบมีคุณภาพแบบเฮ้ยถ้ามันเสียปุ๊บไอ้คนนี้ไล่คนนี้ ตัดเกมไอ้คนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่มันก็ประกอบกับความสามารถของผู้เล่นเรานะครับมัน ตัวเลี้ยงกินตัว ตัวเลี้ยงแหวกอะเรานึกถึงใครบ้างถ้าไม่นับชนาธิปอะ รองลงมาก็อ่ะสุภโชค อ่ะสุพนัทเบนจามินอย่างเงี้ยคือแบบ เรามีแค่ 2-3 ตัวเท่านั้นที่จะแบบพร้อมที่จะแหวกอีกฝ่ายอะ ความสามารถ 1-1 เราก็พอมีแหละ แต่1 ต่อ 2 1 ต่อ 3เราเหมือนกับว่า พอใจที่จะเลี้ยงหลบแค่1คนอะ ไม่รู้เป็นแผนหรือว่า สิ่งที่ฝึกมามัน ไม่ได้ฝึกมาให้แบกสาวหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเกิดทำได้มันคือความได้เปรียบของทีมชาติไทย ซึ่งถ้าผมได้มีโอกาสเจอ กองหน้าไทยเจอแบบตัวรุกทีมชาติไทยเนี่ยผมบอกเลยแบกไปเลย ไม่ได้ก็ตามคืนก็แค่นั้น คือมันอยู่ในพื้นที่ระยะที่มันอันตรายแล้วอ่ะอีกฝ่ายก็ไม่กล้าเข้าบอลแรงหรอก สังเกตไหมล่ะที่แฟนบอลไทยบ่นอ่ะพอไปถึงระยะหนึ่งเอา บอลไทยส่งคืนหลังอีกแล้วอะไรเงี้ยส่งออกข้าง ในระดับทั่วไประดับที่ไม่เก่งกว่าเราเราก็ทำได้แหละเพื่อหาช่องใช่ไหม แต่ถ้าเกิดระดับใหญ่นะครับเสียบอลคือเสียประตูเลยนะ มาถึงตรงนี้แล้วจบไม่ได้เขาตัดบอลได้เรามีโอกาสเสียประตูเลยนะ ดังนั้นมันต้องแลกกันอยู่แล้วครับ เพราะว่าที่ผมเห็นน่ะ ถ้าทีมชาติไทยไม่เสียบอลตรงนี้ก็จะไปเสียบอลที่อื่น แต่คำถามคือเสียบอลตรงนี้กับเสียบอลไอ้ตรงเนี้ย อันไหนมันมีความน่าจะเป็นที่จะโดนยิงมากกว่ากันนะ ดังนั้นนะครับผมมองว่า มันต้องกล้าได้กล้าเสียมากขึ้น แล้วก็ข้อต่อมาเนี่ยคือญี่ปุ่นเขาเข้าใจระบบการเล่นสูง ฝึกจนเล่นเป็นทีมแบบรวดเร็ว คือเขารู้เลยนะครับว่า พอผู้เล่นแดนหน้าไปไล่บอลแดนหลังอะ ผู้เล่นในแดนกลางของเขาก็ต้องดันมาอย่างนี้ ผู้เล่นในแดนหลังเขาก็ดันมาอย่างนี้แล้วทิ้งตัวนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ย หรือเวลาที่อีกฝ่ายบุกมาเปิดบอลมาอะไรอย่างเงี้ย ผู้เล่นแดนหลังก็จะจัดระบบแบบนี้ ผู้เล่นในแดนกลางก็จะ จัดตัวผู้เล่นแบบนี้ผู้เล่นในแดนหน้าก็ ขยับมาทางนี้ อย่างเงี้ย เป็นไงพอตัดบอลได้อ่ะส่งบอลให้ ผู้เล่นแดนหน้าทั้งซ้ายและขวาอย่างเงี้ย คือมันมีแผนหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้นะครับระบบการเล่นอะไรแล้วแต่คนแล้วแต่โค้ชแต่ละคนถนัดแต่คือแบบ เราจะเห็นว่ามันเป็นแผนอ่ะมันรู้ว่าถ้าอีกฝ่ายได้บอลอ่ะ จะต้องทำยังไงบ้างอีกฝ่าย นะเราเสียบอลอย่างเงี้ย เราต้องทำไงบ้างทุกคนรู้หมดเลยอะ ทุกแดนทุกแผงหลังแผงกลางกองหน้า รู้หมดเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่แบบ ผมว่าบอลไทยก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้น แต่นะครับแต่ มันยังไม่มี ผู้เล่นที่หลากหลายมากพอ แบบถ้าไม่ใช่ตัวจริง ตัวสำรองก็แบบฟอร์มมันต่างกันอะ สมมติว่าตัวจริงเจ็บอย่างเงี้ยตัวสำรองนี่คือแบบ คนละฟอร์มกัน ไม่รู้นะว่าเพราะฟิตไม่พอหรือไม่เข้าใจระบบ แต่ก็ได้เห็นได้ชัดนะครับว่าแบบระบบของเรายังไม่ลงตัวเท่าไหร่ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเจอทีมระดับเอเชียอย่างอุซเบย์ก็ต้องมาวัดกันเนี่ยว่า มันจะเป็นยังไง ถ้ามีผลงานที่ดี แสดงว่าเรามาถูกทางเราโอเคแล้ว แต่ถ้าเกิดโอ้โหโดนถล่มเละเลยอย่างเงี้ย เอาละ แสดงว่ามันยังมีจุดที่แบบจุดอ่อนที่ยังปิดไม่มิดนะครับ ก็ต้องมาแก้ไขต่อ คือไม่มีใครอยากแพ้แล้วก็ทุกคนก็ทำดีที่สุดแล้วแหละ แต่มันแสดงเห็นไงว่าแบบเฮ้ย พออีกฝ่ายเห็นจุดอ่อนเราแล้วแบบโจมตีตรงนี้แล้วมันหลุดลุ่ยเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าแบบ มันต้องมีการ แก้ไข อย่างรวดเร็วแล้วก็ ทำให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป ก็เป็นไงบ้างครับสิ่งที่ผมได้วิเคราะห์ ผมวิเคราะห์แค่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับ เพราะผมเห็นว่าแบบเฮ้ยตอนแรกฟอร์มมันพอๆกันอย่างเงี้ย แต่แบบพอเล่นจริงนี่คนละฟอร์มเลย เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นทีมระดับเอเชีย พอโดนไล่กดไล่บี้อย่างแบบมีระบบมันก็โดนได้เหมือนกันนะครับ แต่เกาหลีก็มีโอกาสโต้กลับญี่ปุ่นนะครับ โอกาสจ่อๆก็มีนะ แต่ญี่ปุ่น กดได้ดีกว่า จบสกอร์คมกว่านะครับ แล้วประเด็นก็คือ ถ้าทีมชาติไทยเจอ โอ้โห ไม่อยากจะนึกนะครับว่าแบบ ถ้าเขาใส่เต็มสูบ ถ้าเขาแบบฟิตๆเอาจริงอย่างเงี้ย เราจะมีโอกาสได้บุกไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะมา pattern เดิมคือเราเล่นเกมรับอะ เจอพวกนี้เรานึกออกอย่างเดียวคือเล่นเกมรับให้แน่น สวนกลับให้ไว แบบว่าไง อาศัยผู้เล่นเก่งๆในแดนหน้า หวังเสมอ แล้วมันก็วน loop มาอย่างเงี้ย มันเป็น10 ปีแล้วนะครับที่แบบเรามีแนวคิดแบบเนี้ย เวลาเจอทีมระดับใหญ่ๆ แล้วเราก็เอาแค่เนี้ย เอาเป้าหมายแค่เนี้ย เล่นเกมรับ สวนให้ไว หวังเสมอ ตัดเกมให้ไว หาจังหวะยิงไกลคือแบบ เราไม่คิดจะหาจังหวะเข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงเลยเหรออะไรเงี้ย ผู้เล่นเรา วิ่งได้แค่ตรงนี้ของสนามจริงๆหรือเปล่า คือผมสังเกตนะ เวลาทีมเก่งๆเขาเวลายิงเวลาทำเกมไม่รู้ว่าแทคติกไหนอะไรยังไงเล่นยังไง สุดท้ายอ่ะ ผู้เล่นของเขาอ่ะมันมักจะมายิงไอ้ตรงเนี้ย <laughs> ยิงในกรอบเขตโทษอ่ะ บริเวณแถวเนี้ย พื้นที่นี้เลย ยิงได้ตลอดนะครับ มันจะมีคน 3-4 คนไปรอยืนยิงอยู่ตรงเนี้ย ดังนั้นผมคิดว่าถ้าไทยลองทำบ้างแบบ อาจจะไม่มีจังหวะแต่คือไปยืนยิงอ่ะ ไปเพิ่มผู้เล่นรอยิงยืนค้ำไว้อะไรอย่างเงี้ย หาจังหวะเติมเข้าไปแล้วแบบจัดเรียงตัววางตำแหน่งให้ดีบริเวณเนี้ย ผมว่ายังไงยังไงนะครับมันจะต้องหลุดมาให้เรายิงจนได้ แล้วมันคือระยะที่แบบมีโอกาสเข้ามากสุดแล้วไง หรือเรามั่นใจว่าเรายิงครึ่งสนามเข้าตลอดอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยนะว่าเวลาไทยเจอทีมระดับเอเชีย ให้คิดไว้เลยว่าเราโดนนำ 1-0 แน่ แน่นอนนะครับว่ามันอาจจะไม่เหมือนพลังบวกอย่างเงี้ย เหมือนว่าอ๋อพี่ทำไมคิดอย่างนั้นน่ะ คือนอกป่ะมือความจริงอ่ะ แล้วคำถามคือต่อให้เราไม่โดนนำ 1-0 แล้วอะไรจะการันตีว่าเราจะไม่แพ้ 1-0 สังเกตไหมว่าแบบเวลาไทยบุกอะ จังหวะจบหน้ากรอบเขตโทษอย่างเป็นอย่างน้อยไม่ค่อยมีนะครับ มันก็จะไปเสียบอลในแดนกลางหรือเสียบอลตรงไหนสักแห่งนี่แหละ เสียบอลจากการโต้กลับด้านข้างคือแบบเรามักจะเข้าไม่ถึงพื้นที่ตรงเนี้ยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยนะครับ ผมก็วิเคราะห์เอาไว้อะ ให้ทุกคนได้เห็น แล้วก็เป็นสิ่งที่เตือนใจผมอะว่า ทีมชาติไทยเล่นแบบนี้แล้วหรือยัง ถ้ายังนะครับ หรือยังไม่เห็น นานพอเนี่ย เราก็คงไม่ต่างจากที่ผมบอก3ข้อ เล่นเกมรับ หวังเสมอ โต้กลับเร็ว ยิงไกล ตัดเกมไว <laughs> วนอยู่แค่นี้นะครับ ก็เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกมันมีเรามี5ข้อนี้ไหมล่ะ เนี่ย pressing ถึงแดนหลังอีกฝ่ายมีไหม ถ้ามีบ่อยแค่ไหน แน่นอนว่า pressing มันเหนื่อยอะไรเงี้ยมันก็ทำไม่ได้ตลอดแต่ว่าเราทำได้บ่อยแค่ไหนล่ะ เราใช้บอลยาวจากแบ็คสองข้างไหม ใช้ป่ะ หรือว่าเรามีตัววิ่งทางในแนวลึกไหม มีหรือเปล่า แบบหลายๆคนน่ะ เรากล้าได้กล้าเสียไหม ไม่ใช่ได้บอลไปไม่ได้ส่งคืนหลังอย่างเดียวนะครับ กลายเป็นว่า นี่อะไรหลายคนเรียกว่าอะไรนะอาแปะ <laughs> แปะคืนหลังไงแล้วเรา เข้าใจระบบการเล่นสุกแล้วหรือยัง อันนี้ต้องใช้เวลา เพราะระบบการเล่นมันไม่เหมือนกัน ซึ่งโดยรวมนะครับ ทีมชาติไทยมาในแนวทางการครองบอล นะ การทำเกมการครองบอล ทีนี้ก็ดูว่า เกมรุกของเราอ่ะจะดีแค่ไหน และเกมรับของเราจะดีแค่ไหน จริงๆแล้วเราก็เข้ามาใกล้แล้วแหละ เข้ามาใกล้เคียงกับเขา ยิงประตูแล้ว แต่ก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าจะเป็นยังไง ก็หวังว่าคลิปนี้จะ ช่วยให้ทุกคนเห็นอะไรบางอย่างนะครับ ใครมีคำถาม ใครมีคอมเมนต์ เชิญได้ด้านล่าง ส่วนใครที่อยากเล่นบอลเก่งเนี่ย ก็ศึกษาไว้นะครับ มันเป็นแนวทาง เวลาเจอทีมใหญ่อย่างเงี้ยไม่ต้องระดับเอเชีย เราเล่นอย่างนี้ใส่เขาอ่ะ อีกก็เรียบร้อยนะ อีกฝ่ายก็เรียบร้อยนะครับ อย่างเงี้ยกล้าได้กล้าเสียอย่างเงี้ย เจอคู่ต่อสู้เราไม่กล้าเลี้ยงผ่านอย่างเงี้ย เราจะยิงเข้าได้ไงอ่ะ นี่แค่คนเดียวนะ แล้วถ้า2คน3คนหรืออีกฝ่ายเก่งกว่าอย่างเงี้ยทำไง ดังนั้นนะครับ เราก็ต้องดูว่า เราควรทำหรือเปล่า มันเป็นประโยชน์กับตัวเราไหม ก็ดูต่อไปนะครับ